ครับผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch แล้วก็ลูมินอกในวิซิลนะครับวันนี้นะครับจะมา review นาฬิกานะครับเปรียบเทียบแท้ปลอมนะครับในรุ่น จี เอ หนึ่งร้อย ครับซีรีส์ครับตัวนี้เป็น G-Shock อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับก็จะมา review review ให้ดูนะครับว่าของแท้ของปลอมต่างกันยังไงนะครับแล้วก็วันนี้ที่มา review นะครับจะขอพูดไปก่อนเลยนะครับออกตัวไปก่อนเลยว่ามา review ในฐานะที่ถ้าตัวผมเองเป็นคนใหม่ไม่เคยเห็น G-Shock แท้นะครับเห็นไม่เคยใช้ G-Shock มาก่อนเลยผมจะรู้ได้ไงว่า จี เอ หนึ่งร้อย ซีรีส์เนี่ย มันคือของแท้ของปลอมนะครับถ้าก่อนอื่นผมบอกขอบอกก่อนเลยนะครับว่า จี เอ หนึ่งร้อย เนี่ยนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะมีสองมีตาสองข้างนะครับมีตาที่สามตรงนี้นะครับมีเข็มนี่เรียกว่า จี เอ หนึ่งร้อย นะครับหัวเรียกสั้นๆว่า จี เอ หนึ่งร้อย ซีรีส์แล้วกันนะครับคือที่ที่ผ่านมาเนี่ยฮะผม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 อยากจะบอกให้ทุกคนระวัง G-Shock ปลอม อาทิตย์ที่ผ่านมามีน้องๆถามเข้ามาเยอะมากและโดนหลอกไปเยอะมากนะครับ ที่สำคัญคือซื้อแล้วเพิ่งมาหาข้อมูล ปรากฏว่าโดนหลอกไปหลายพันครับเจ็บตัวนะฮะ คลิปนี้เนี่ยผมทำมาเพื่อต้องบอกว่าผมปรารถนาดีให้อยากจะให้ทุกคนได้ใช้ G-Shock แท้แล้วรู้ว่า G-Shock แท้ๆนั้นเป็นยังไงนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับเรามา review กันก่อนว่า ทั้งสองตัวเป็นยังไงนะครับตัวแรกครับ นี่คือสินค้าตัวแรกนะครับ สินค้าตัวที่สองครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวเราไม่เคยเล่น G-Shock มาก่อนเราจะไม่รู้เลยว่าว่า จี เอ หนึ่งร้อย จริงๆเนี่ยมันต้องเป็นตัวไหนนะครับ อ่ะ ผมเริ่มเลยนะครับห้าข้อดู จี เอ หนึ่งร้อย ซีรีส์แท้ปลอมนะครับเริ่มจากข้อแรกก่อนเลยครับข้อแรกนะครับ จี เอ หนึ่งร้อย นะครับ ข้อที่หนึ่งให้ดูผมเรียกว่าตาที่สามแล้วกันนะครับตาตรงนี้นะฮะ วงกลมที่สามตรงนี้ครับเข็มสังเกตเข็มไหมครับว่ามันถูกแปะลงไปนะครับไม่ใช่เข็มที่นูนขึ้นมาเข็มที่แปะลงไปนะครับตรงนี้มันจะวิ่งได้นะครับนี่ข้อแรกนะครับในขณะที่ของปลอมครับนี่คือของปลอมนะผมลืมบอกนี่คือของปลอมนะตัวปลอม ตัวเข็มตรงนี้ครับมันเป็นแค่พลาสติกที่นูนขึ้นมานะครับมันเกิดจากการที่เป็นพลาสเหมือนกับอะไรนะเป็นบล็อกที่ปั๊มลงไปนะครับแต่ตรงนี้มันคือเข็มจริงๆนะครับและเข็มตรงนี้วิ่งได้ขอย้ำนะครับว่ารูตรงเออว่าวงกลมตรงนี้นะครับ วงกลมตรงนี้นะครับนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับทำไมต้องย้ำอาทิตย์ที่ผ่านมามีเด็กถามว่ามีน้องคนนึงถามมาว่า หนูก็ดูอย่างที่พี่บอก เข็มมันก็วิ่งได้นะแต่ที่น้องดูเนี่ยน้องไปดูเข็มตรงนี้ฮะเข็มชั่วโมงเข็มเข็มนาที คือที่ผมย้ำเนี่ยคือเข็มตรงนี้นะครับมันวิ่งไม่ได้นะครับแล้วน้องคนนั้นโดนไปแพงด้วยผมบอกเลยซื้อของปลอมไปแพงมากนะครับตรงนี้นะฮะต่อมาข้อที่สองครับ ข้อที่สองครับให้สังเกตตัวเลขครับที่อยู่ตรงนี้ฮะหนึ่งต่อพันครับ shock resist ครับตัวอักษรตรงนี้นะฮะถ้าเป็นของแท้ครับมันจะอยู่ในกระจกนะครับผมผมผมให้ดูนะฮะมันจะอยู่ในกระจกเห็นไหมฮะ ลองดูเงาขาวๆที่พาดผ่านนะครับมันจะปิดพอดีเลย นี่คือกระจกนะครับ ตัวอักษรเนี่ยมันจะอยู่ในกระจกนะครับแต่ในขณะที่ของปลอมครับ ตัวอักษรมันอยู่ข้างนอกนะครับมันถูกปั๊มอยู่ข้างนอกหมดเลยนะฮะปั๊มอยู่ข้างนอกนะครับพอเราใช้เงาดูกับเงานะครับใช้เงาดูเห็นไหมฮะว่าสีขาวๆเนี่ยมันไม่ได้ปิด นะครับสีขาวๆเห็นไหมเห็นสีขาวๆไหม นี่คือเงามันไม่ได้ปิดนะมันยังเขียนเลย shock resist มันยังเห็นอยู่เลยแต่ของแท้เนี่ยเนื่องจากว่ามันอยู่ในกระจกพอมีเงาพาดผ่านเนี่ยนะครับมันจะไม่เห็นละเห็นไหมครับไม่เห็นละเห็นไหมเห็นไหม อ่านี่คือข้อที่สองครับแล้วข้อที่สามเป็นจุดสังเกตที่เห็นชัดได้ง่ายมากๆนะครับในฐานะที่จะเป็นมือใหม่ดูว่า G-Shock แท้เป็นยังไงนะครับ ของแท้ครับตรงเลขหกครับจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับเห็นไหมฮะ เลขหก สาม สี่ ห้า หกตรงหกนี่เห็นไหมฮะ มันจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับเออสี่เหลี่ยมคางหมูโทษทีสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับแต่ของปลอม นะครับมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมฮะตรงเลขหกนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมู สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมู สามเหลี่ยม นี่คือจุดอีกจุดหนึ่งนะครับต่อมาครับ ก็จะเป็นข้อที่ โดนใจมากเลยเป็นข้อที่ ของปลอมทุกตัวเหมือนกันหมดนะครับอ่ะของแท้ครับไฟจะอยู่ทางด้านขวา ของปลอมไฟมันจะอยู่ด้านซ้าย เห็นไหมฮะ ของแท้ไฟอยู่ด้านขวา ของปลอมไฟอยู่ด้านซ้ายเป็นเหมือนกันทุกตัวนะครับของปลอมที่เป็นปลอมทั้งหลายไฟอยู่ทางด้านซ้ายหมดนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายครับที่ผมจะบอกคือข้อที่ห้านะครับคือฝาหลัง นะครับตัวที่ผมเอามาเปรียบเทียบมันเป็นตัวที่หิ้วเข้ามานะครับแกะอีกตัวนึงเป็นของปลอมนะครับ ตัวอ่ะแต่ผมแต่ผมขอพูดในกรณีไม่ไม่นับที่หิ้วเข้ามานะผมขอนับในกรณีที่มันเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับจะสังเกตว่านะครับผมแกะให้ดูก่อนนะ นี่ฮะ ของแท้เนี่ยมีความชัดเจนมากนี่ของแท้นะชัดเจนมากเห็นไหมฮะคมชัดในขณะที่ของปลอมครับ เส้นบางกว่าและมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ให้คิดไว้เลยว่าถ้าของแท้เนี่ย ฝาหลังมันจะชัดมากนะครับ ของปลอมเนี่ย ฝาหลังไม่ชัดนะครับ อ่ะสรุปนะครับผมขอให้แค่ห้าข้อพอนะฮะเดี๋ยวผมมีแถมอีกสองอย่างเดี๋ยวผมขอสรุปก่อนว่า แท้ปลอมดูแค่ห้าข้อนี้ก็พอนะครับ ข้อที่หนึ่งครับทวนนะฮะข้อที่หนึ่งครับเข็มบนสุดตรงนี้ในวงกลมตรงนี้มันวิ่งได้นะครับในขณะที่ของปลอมวิ่งไม่ได้นะครับเป็นแค่พลาสติกที่มันปั๊มขึ้นมาเฉยของแท้มันเป็นเข็มที่ติดลงไปนะครับนี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองครับตัวอักษรที่เขียนนะฮะหนึ่งต่อพันครับ shock resist หนึ่งต่อพัน shock resist ของแท้มันจะอยู่ในกระจกนะฮะเวลาเอาเงาพาดเนี่ยจะเห็นเลยว่า shock resist มันหายไปเพราะมันอยู่ในกระจกนะครับในขณะที่ของปลอมครับเห็นไหมฮะพอเงาพาดปั๊บมันก็ยังอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมนะครับข้อที่สามครับข้างในนะครับข้างในตรงเลขหกครับของแท้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูของปลอมจะเป็นรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะนี่คือข้อที่สามนะครับข้อที่สี่ครับไฟของแท้รุ่นแท้จะต้องมีไฟอยู่ทางด้านขวาบนเสมอในขณะที่ของปลอมครับมีไฟอยู่ด้านซ้ายบนนะครับนี่คือของปลอมนะฮะอันนี้ของแท้นะครับต่อมาข้อที่ห้าครับฝาหลังนะครับฝาหลังของแท้มีความชัดเจนนะครับเขียนเอ่อปั๊มได้ชัดเจนเห็นชัดนะครับของปลอมจะเห็นไม่ชัดนะครับนี่คือห้าข้อทั้งหมดนะครับที่ผมสรุปให้นะครับและอีกสองข้อที่ผมแถมให้นะครับที่ทำไมทำไมต้องแถมนะครับ ผมเริ่มสังเกตแล้วว่านะครับไอ้ตรงนี้ของของของ G-Shock แท้ปลอมเนี่ยมันเริ่มทำเหมือนกันนะครับผมเลยไม่อยากพูดนะครับ แต่ถ้าคนไหนเคยดูเคยใช้ G-Shock มาแล้วจะสังเกตว่านะครับตรงที่เขียนว่า G-Shock ตรงนี้ของแท้มันปั๊มสวยกว่านูนกว่าหนากว่านะครับและอีกข้อหนึ่งนะครับของแท้ต้องมีป้ายแท็กไม่ว่าคุณจะซื้อของนอกมาของหิ้วมาหรือไม่หิ้วมาของแท้จะมีป้ายแท็กบอกชื่อรุ่นนี่ฮะ จี เอ หนึ่งร้อย นะครับในขณะที่ของปลอมเวลาคุณไปซื้อมาเนี่ยมันจะไม่มีอะไรให้เลยนะครับแล้วของปลอมส่วนใหญ่จะเคลมว่าเป็น เอ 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 หลุดจากโรงงานเออของ Casio ทำเองแต่ให้โรงงานจีนทำนะอะไรก็แล้วแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่จริงนะครับโอเคนะครับหวังว่าการ review ครั้งนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องเพื่อนคงได้ประโยชน์